สวัสดีค่ะ คุยกันตอนบ่ายๆกับมุ่ยเนาะ กล้องกะละเอียดละเอียดจนเห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง คุยกันตอนบ่ายๆนะคะ ตามหัวข้อ รับมือยังไงกับคนที่ไม่ชอบเรา ก็คือว่าคนที่เฮ็ดใส่เฮาล่ะจ้ะก็คือมุ่ยเอาประสบการณ์เนาะประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวนะจ้ะแสงหายแสงหาย มาค่ะมาแล้ว กะอันไผอยู่แผนกเขาเอิ้นว่าแผนก audit ล่ะ แต่ว่า เรียกง่ายๆแผนกจับผิด คนที่ว่าจะไปจับผิดเขาเขาก็ต้องซังอยู่แล้วเนาะเขาก็บ่มักอยู่แล้ว เขาบ่มัก เขาเจ้าก็เฮ็ดใส่ทุกวิถีทางมันเป็นการฝึกจิตใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าซังก็ซังไป แต่ว่ามันเป็นการฝึกจิตใจอย่างหนึ่งคือเฮาต้องไปรับมือกับคนที่บ่มักเฮาเฮาก็รู้ละรู้เขารู้เราเนาะรบ100ครั้งชนะ100ครั้งเฮาก็รู้ล่ะค่ะว่าเขาบ่มักแต่ว่าเฮาก็ต้องไปเพราะมันเป็นหน้าที่รับมือจั่งใดติยามเขาเว้าใส่เฮ็ดจั่งใดทุกคนมีวิธีจัดการยังไงมาเล่าเอามาแชร์เอาประสบการณ์มาแชร์ มุ่ยนี่วิธีของมุ่ยนี่คือ นิ่งค่ะ นิ่งแล้วก็ มุ่ยไปตรวจสิมุ่ยก็ปฏิบัติตามที่ว่าขอ ที่ว่าเฮาเคยเฮ็ดเนาะก็เว้าดีๆนำที่แรกเว้าดีๆ ถ้ายังเว้าดีๆแล้วเว้าสวนกลับมาบ่ดี มุ่ยบ่สวนคืนทุกคน แรกๆอาจสิทำใจบ่ได้แต่ว่าต่อๆไปก็เฮาสิชินไปเองเนาะ หนึ่งก็คือนิ่ง นิ่งสยบความเคลื่อนไหว นิ่งแล้วก็ พยายามทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุด อันนั้นคือเขาจะเกรงใจเฮา เนาะจ้ะหรือไผมีวิธีการอื่นก็มาเว้าสู่ฟังหรือว่ามึงเดือดมากกูปะทะขึ้น แบบนั้นมีแต่เสียกับเสียเนาะจ้ะมีแต่เสียกับเสีย คือว่าถ้าเฮานิ่งมื้อต่อมาเขาก็สิเกรงใจเฮาเฮาไปจับผิดเขาสิให้เขามานิยมชมชอบเฮา มันก็บ่แม่นเนาะเฮาไปจับผิดเขา เขาซังเฮามันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ให้เฮารู้ว่าคนนี้เด้อเขาบ่ได้มักเฮาเขาไม่ได้ชอบที่ตัวเราเฮาก็ ให้รับรู้ไว้ ให้รับรู้ไว้ รู้เขารู้เราให้ล่ะให้รับรู้ไว้เขาบ่มักเฮา บ่แม่นว่าหืมมึงบ่มักกูกูไปจัดการมึงบ่แม่นแฮ่งมีแต่เสียกับเสียเนาะจ้ะอันนี้เอาประสบการณ์มาเว้าสู่ฟังที่ว่ามุ่ยเคยมาแล้ว เคยปะทะมาแล้วบ่มีหยังมีแต่เสียกับเสียเพราะว่า ทะเลาะกันพรุ่งนี้ฉันก็ต้องไปหาเธอไปตรวจเธอเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นบ่มักกะซ้ำเก็บไว้เก็บไว้ในใจเนาะบ่ต้องไปเว้าต่อ อันนี้เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ กล้องนี่ก็สดสด <laughs> หั่นล่ะจ้าเว้ากันตอนเที่ยงๆมีประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟังผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไสหม้องใดไผบ่มักแน่อันนี้มุ่ยเอาอาชีพของมุ่ยมาเว้าสู่ฟังเนาะอาชีพที่ต้องปะทะกับคน อารมณ์กับคน ใจนี่ต้องนิ่ง บ่ซั้นนี่เสียพังเบิดเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าจักอิหยังที่เขาสิมาปะทะเฮาแหน่เฮาย่างไกลไป มาอีกแล้วส่องอีกแล้ว ส่องหยังกะด้อกะเดี้ย เบิ่งหยังกะด้อกะเดี้ย จับผิดหยังกะด้อกะเดี้ย อันนี้กะทุกวันได้ยินทุกวันไม่เป็นไร บางคนกะ เขากะเข้าใจ งานไผงานมัน เจ้าเฮ็ดดี ข้อยกะจับผิดหยังเจ้าบ่ได้ เจ้าทำดี ข้อยกะบ่สามารถที่สิไปจับผิดนี่ไปสอนเจ้าได้นะคะ ก็คือมาเล่าให้กันฟัง ก็คือว่าหลักๆก็คือทำใจ ใจเย็นๆไว้ อย่าไปกระทบกระทั่ง หั่นล่ะ บ่แม่นว่าเคียดแค้น ไปแก้แค้น แฮ่งมีแต่เสียกับเสียเนาะ จั่งใดก็จะได้ไปหาเขาอีกคือเก่า <laughs> มุ่ยอันนี่ล่ะ กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ ส่วนมากวิดีโอก็จะทำอยู่โรงงานเนาะจ้ะ ก็เอาเรื่องราวในชีวิตมาเว้ากันว่าเป็นคลิปทั่วไป เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตมาแชร์มาเว้าให้กันฟังเนาะจ้ะ ผู้ใดมีข่าวมีหยัง หรือว่ามุ่ยมีข่าวจั่งซั้นจั่งซี้ก็เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ เพราะว่าชีวิตปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนมากคนกะจะเห็นได้จากข่าวแล้วจ้ะ ท่านโดนชิงทรัพย์ ท่านโดนฆ่ากันตาย พ่อฆ่าลูก พ่อฆ่าลูกเมื่อวานนี้ เอาเว้าข่าวเลยได้บัดนี้ <laughs> พ่อฆ่าลูกเมื่อวานนี้อยู่จังหวัดเลย ลูกมันขู่พ่อก่อนเมื่อวานนี้ น่าสิได้อ่านเนาะ ลูกขู่พ่อก่อนว่า มึงบ่ตาย กูก็ตาย ถ้ากูบ่ตาย มึงตาย มึงเตรียมตัว กูขอเงินมึงบ่ได้ ลูกขอเงินซื้อยา ตกยามมื้อแลงมา พ่อยิงลูกตาย เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็คือว่ามันสิฆ่าเนาะ อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย ไปตามข่าวได้นะคะ ไปตามข่าวได้ นั่นล่ะ สังคมซุมื้อนี้มันก็เป็นแบบนี้ ให้ทุกคนใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นบ่ได้เนาะ ค่ะ ลางเทื่อเนาะ เฮาก็เป็นมนุษย์มนา หั่นล่ะค่ะ ให้ใจเย็นๆเนาะ ตอนนี้กะนาฬิกาบ่มี กะอันมีหยังกะมาเว้าให้กันฟังเนาะ มื้อนี้มุ่ยกะสิเฮ็ดคลิปแหน่ บ่เฮ็ดคลิปแหน่ กะอย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อ จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคนอยู่ได้ด้วยกำลังใจ กับสาวหน้ามนคุณดิ สาวหน้ามนคนหนองบัวคนนี้นะคะ จั่งใดกะขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงตัวมุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจ้า เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า บ๊ายบาย